เกิดที่ยังขึ้นประมาณนี้ไหม
ถ้างั้นหนูบอก พ่อนะ พ่อหนูพูดว่า ลูกทั้งสี่คือลูกชายของท่านนะคะ
ฮะ มันเป็นไปได้จังใด มันหมายความว่าจังใดปทุมมาฮะ
เรื่องทั้งเบิดที่เกิดขึ้นต้นเหตุมาจากเจ้าแม่อัคคีเพคะองค์
เออต่อครับ
หม่อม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 ฉันไม่รู้เรื่องเลยเพคะหม่อมฉันบอกเกี่ยวเพคะ
เกี่ยวบ่เกี่ยวหลักฐานกันทั้งหมดหลักฐานทั้งหมดเนี่ยก็เห็นอยู่เต็มตาอยู่แล้ว จะบอกว่าเดี๋ยวนี้ มันหมายความว่าจังไหน
เด็กพี่ เด็กพี่ หม่อมหม่อมฉันขอยอมรับว่าได้วางแผนไว้เด็กพี่เด็กพี่เอาไปให้หม่อมฉันหน่อยเพคะเด็กพี่
โอ้โหทหาร จับตัวนางอัคคีไว้เดี๋ยวนี้ แล้วทั้งหมดนี่ทำผู้ใดเกี่ยวข้อง
ต
ตายสถานเดียว
ผมบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวอยู่
จับแล้ว
แต่แต่เงินวันที่แล้วนี่ฝ่ายที่ห้าบาทแต่เงิน
จับแล้ว
เอาหมาไปเสียบแต่ค่าหมาผมบ่ทันได้อยู่ เออ
จมมา
เกี่ยวบ่เกี่ยวแต่ค่าหมาผมบ่ทันได้อยู่สิแหมคือสอดเล่นกันไปเล่นในฉากนี้เพราะว่าเพราะว่าด้วยความที่เราอยากตาย
เป็นหนี
ยาย ผมบ่เกี่ยวผมบ่เกี่ยวผู้ขาบ่เกี่ยวเพราะว่าตั้งแต่ค่าหมาผู้ขาก็บ่ทันได้ เอาประมาณนี้
ทหารจำมันไปเลยครับที่นี่
ฮะแล้วก็ บทมันสรุปอยู่ยังไง
แม่ว่า
อัคคีมารับรู้ทั้งหมด อักอักอักอัคคีอัคคีมารู้เรื่องทั้งหมดแล้วเพคะใส่ร้ายเป็นคนออกความคิดเห็นแล้วเพคะจับมันไป
เดี๋ยวนี้เลยอัคคี ตอนนี้เจ้ายังมาปากแข็งอีกบ่ฮะ
อาคีถูกใส่ลายสีไปหมดเลยสี่ไปถึงปทุมมา
เอานาคีนี่ไปมหาชีวิตเดี๋ยวนี้
แต่พี่เพคะ อัคคีมาพี่เพคะเอาก็มีไปประหารไปเลย
ผมเกี่ยวนี่
เอาไปประหารไปเลยเพคะพวกทหารเสือเสือพวกเสือมาดิ
บอกบ่ทันเลย
หยุด หยุดมามาจะเชื่อมันได้ได้หยุด
เออนั่นแหละครับคือแต่ที่แตกลุกขึ้นเลยหยุดเลยก็ได้
พี่เสียแม่พญา
แต่ข้าหมาก็ว่าท่านได้เล่นได้นะลูกเล่นได้
ดูดู
เล่นได้แตกสาวได้ก็ได้เออ เอาเล่นเล่นเล่นมาด้วย
เดี๋ยวพี่เพคะ อัคคีบอกเกี่ยวเลยเพคะคนผู้ทหารออกความเกี่ยวเลยเพคะเอาไปประหารไปเลยเขามาแล้วก็ดีต้องทหาร
ว้ายเกี่ยวเลย หยุด แตกสาว
โอ้ ปากที่ท้อ
เออ
ก็จะข้ามาแต่เทียผุ่น เอาไม่ได้ได้จักบาทอยู่ จะมาเสีย
แต่พี่เพคะมันมันเป็นตามกันเลยเพคะเดี๋ยวพี่ไปประหารเลยกระแทกเอาเพคะ
อ๋อที่ประมาณชีวิตเดี๋ยวนี้มึงจะตายเดี๋ยวมึงมาดิ
เอาปากหกปาก
เอาคนพวกนี้หรือความพิส่วนแล้วมันออก
พวกสู้แล้วไป
คนนี้ตายแล้วกันเนี่ยบ่
เอาอัคคีออกไปประหารเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพูดรอบทำแม่ไปเจ้า
เอาคนพวกนี้ไปน้ำกัน
เอาคนพวกนี้ไปน้ำหมด เอาคนพวกนี้ทั้งหมดไปน้ำ
พวกที่มีส่วน
รับด้วยก้าวพะยะค่ะไป
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวบ่เกี่ยวไปเลยบ่เถอะ
เสด็จ
ตาย
ตายกูถามมึงเป็นดิ
ฮะ
เสด็จใหญ่โอ้ย
ต่อไปก็คือจะพูดอะไรต่อในฉากนี้
เรื่องทั้งหมดทั้งสี่ก็เอามาสีให้
ยังไงบ้างลูก
ลูกแค่สี่คน
แจกคือจับคือจ้อง
ทะแม่งทะแม่งครับ
ฮะ
เพราะว่ามันเป็นไข้ครับ มันก็เลยเป็นทะแม่งทะแม่ง
แต่ว่าผมจะว่าติดตื่น
สู้ๆนะ เก่งอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วลำพร้อมมากลำมวนนะคะรอพร้อม
ครับขอบคุณครับ
แล้วขอ
พระเอกห้องพระเอกน้อย
ให้ลงโทษสถานเบา ให้เจ้าแม่อาคีไปเป็นกีถาทาใจเลี้ยงหมูแท่นเสด็จเมปทุมมาแล้ว กับพ่อและเสด็จพ่อ
เอาละเอาละถ้าเป็นข้อประสงค์ของหลวงทั้งสี่
ก็ตามใจ
ก็ตามใจ
ทหาร
ทหารเอาตัวอาคีเอา
ไปปลดยศออก
บอตอนนี้มาท่านไรหนีมาท่านไรหนีเอ๊ะเป็นเป็นว่าเอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้หรอเอ๊ะเอ๊ะ
โตอยู่
หมอบลุกเออ
ว่าอะไรนี่อยู่แต่ทหารพระท่านออกออกไป
ทหารเอาตัวอาคีนี่
ไปประหาร ไปประหารแต่ว่าท่านไปเนี่ยเข้าใจว่าที่แรกเธอว่าคือเขาว่าท่านไปดิ
แต่ทหารมันออกไป
ก็เลยหามลูกก็เลยหามไป
ลูกก็เลยหามให้
ลูกหามไป
เลยขอ
ด้วยความโกรธก็เลยเอา
ปลดยศ
แมนเอาอัคคีเอา คนพวกนี้ ไปประหารเดี๋ยวนี้ท่านนี่ก็เลยสิสวนขึ้นมา
เอาละเอาละถ้าเป็นความประสงค์ของลูกทั้งสี่แต่ตามใจเอาทหาร นั่นเอาตัวอาคีนี่ ไปปลดยศออก แล้วต่อไป แล้วต่อไป แล้วต่อไป
เรื่องหมูแท่น หัวนี่ละ
ก็ขอให้เป็นเวรกรรมทุกอย่างสิ้นสุดแล้วเรื่องอะไร
พอสิผ้าออก
เอาแค่ว่า
ไปเลี้ยงหมู
เอาเออเอาไปปลดยศออก แล้วเอาตัวไปเลี้ยงหมู
แล้ว
แลเลี้ยงหมูแทนปทุมมาเดี๋ยวนี้ไป
แล้วเรื่องจะกรรมให้มัน
แล้วแต่เวรแต่กรรมให้มันเอาละทหารเอาตัวปทุมมาไปเอ้ยเอาตัวอาคี
เขาเลี้ยงเวลา
ออกไป
ส่วนปทุมมา
ห้ามอ้าปากกว้าง
ผมตึงไปช่วงช่วงปทุมมา
เราไม่ได้สอบตอนนี้เราเขาสิไปหลังดี ทุกเหมือนเล็กหน่อยกูมันเขาไปเปลี่ยนเหมือนอะไรก็พอ
ส่วนปทุมมากับลูกของ
เพราะฉะนั้นเราต้องเล่นเวลาแต่ว่าช่วงช่วงช่วงอย่างนี้เขามาติวก่อนกัน
เดี๋ยว เสด็จพี่
เรามาติวก่อนติวเอา
เขาสิพาพวกเขาเขาเมื่อเขาเข้าดูเลย
มาสอบหรือสอบ
ทายาทปทุมมาว่าจะไหน
เนาะ
ทายาทกับปทุมมาว่าจะไหนเนาะ
ตายายกับปทุมมาสิวะจังไหนนังละ
เราจะบอกว่า
บัวส่วน
เลยเจ้าองค์พี
แต่องค์พีปทุมมาบ่ขินดอก
โอ้พอครับ
เชิญกัน พาลูกพาเมียเข้าเมือง
เพคะปทุมมาบ่ขินดอก
ทางนั้น เดี๋ยวองค์พี่ สิพาปทุมมากับลูก
เมืองตอนนี้ลูกว่า
แต่วันในฉากนี้ คือสีสีสีบอกลูกกับเมียเขาไปในเมือง ลูกก็เลยบอกว่าพวกพวกลูกยังบ่ทันเข่าเชิญเชิญเสด็จพ่อกับเสด็จแม่เข้าในเมืองสะกอนตากับยายคือไปคือพี่ในเมืองจักขิน
ตามได้ฉากแรก
ฉากแรกตายไหม
คือบอกไปเลยว่าจีเดเต้
พ่อกับแม่ของแม่ปทุมมาตาย แล้วบอกในฉากนี้คือบอกพ่อกับแม่นี่ครับเข้าไปในเมืองพวกผมสิไปชุบชีวิต เมืองจักขินคืน
เมืองจักขิน
แมนว่าเป็นตายายที่เลี้ยงเขาเลย
ตากับยายอยู่เมืองจักขินขึ้น
แมน ในเรื่องนี้ก็คือที่นี่มีมนต์ขลังแล้ว
เดี๋ยวจังค่อยสิกลับขึ้นมาหาพ่อกับแม่
กลับขึ้นมา
ให้เสด็จพ่อเสด็จแม่กลับบ้านกลับเมืองไปก่อนพระเจ้าค่ะเดี๋ยวพวกผมทั้งสี่คนสิกลับไปหาตากับยาย
เสด็จตากับเสด็จ
สิกลับไปชุบชีวิตตากับยายอยู่เมืองจักรินแล้วจังค่อยสิกลับขึ้นมาเวียงมาว่างหาเสด็จพ่อกับเสด็จแม่ได้อพะยะค่ะ
ความประสงค์ของลูกๆทั้งสี่พอกับว่าขัดขืนดอกตามใจมาจอกกันแล้วกันลูกเอ้ย
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
โอเค
ขากลับมาจะได้มีกระเป๋ามานำเลย
พี่น้องเอ้ยฟังนิทานจบ
แล้ว ต่อไปก็คือถ้ามันไม่จบอีกก็ทั้งนี้ก็สิออก
ไปชุบชีวิต
มาแล้วนะเลื่อนๆมา
พอยินออกแล้ว ดีใจน้ำเด้อ
ก็คือตอนนี้มันส่งฉากใช่ไหมทำว่าเก็บท่านนี่ก็ออกไปเลยเออดีอกดีใจเลยว่าตอนนี้เขาบอกเขากลับขึ้นชีวิตขึ้นมาแมนแต่กับร้านกับจังน้ำคนออกไป
ส่วนตัว
แล้วก็สิพาไป
กอดบ่บุจัดเลยเรารู้ดี แต่งตัวปุ๊บพอพญาขึ้นเราเลยเตยล่ะ
มันต้องไปติวกันตั้งหากแล้วบอกต้องไปติวกันเป็นฉากฉาก
บรรยากาศเครียด เครียดบวกสนุกสนานค่ะ โอ้คุณตาลคุณยายหรือคุณตาไปใส่เหล่าวันนี้เป็นพระเอกใหญ่มาแล้ววันนี้
แล้วเมื่อแล้ว
เอาเมื่อแล้ว
ไปเฝ้าบ้านแล้ว
เฝ้าบ้านแล้ว เบิดมือเบิดเว้น
เข้ามาเมื่อมือแล้ว
แต่งตั้งหกโมงได้เหรียญจักโมง
หกโมง
หกโมงแรง
แต่หกโมงเช้าเลยหกโมงแรง
โอเคค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปแล้วนะคะ บรรยากาศการซ้อมค่ะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์อย่าลืมค่ะ อย่าลืมอย่ากดข้ามโฆษณาด้วยเพื่อเป็นกำลังใจของเข้าค่ะ สวัสดีค่ะ